สวัสดีครับพี่น้องทักทายวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้ก็ มาต่อนกคลองสิบกับกับทีมงาน สายคลองคือเก่าเลยพี่น้องตอนนี้ก็ มากับอาจารย์แหม่มอาจารย์ต้อมอาจารย์ทุนครับ ตอนนี้นกเขาของอาจารย์แหม่มนะครับ รอชมครับรอชม คุณนะอาจารย์แหม่ม เขาอ้างครับเขาอ้าง รอชมรอชมครับหลุนยางแห้งอาจารย์แหม่ม ผมเอามาชวามาตัวหนึ่งครับเขาใหญ่ครับ เอามาสองครับเอาชวามาเล่นน้ำ มา ลากตากแดด นี่ เอออัดนกไป พี่น้องคุณ ต้องขี่แม่ มีนกตัวหนึ่งลงดินกินอยู่พี่น้อง นี่ครับมื้อนี้อาจารย์แหม่มกระจัดกรอนหมูเลยครับ
หวงฟอสไว้
เออไอ้ใส่กรอนหมูเลยมื้อนี้ ติดแล้วครับบักอ้างครับบักอ้าง ซื้อยังก่อนซื้อยังก่อน
เริ่มโชค
เพิ่มโชคครับเพิ่มโชคโอ้ยพอแล้วแม่โดดยากพี่น้อง ใส่ขวงที่ละเนี่ยถึงงาแห้งมันไหล จัดแล้วครับอาจารย์แหม่มจัดแล้วจัดแล้ว นกตัวนี้มาจากอาจารย์เพิ่มเนี่ย
รบกวนเอาซื้ออาจารย์ตัวนั่นละบอกซื้อนก
เออ ซื้ออาจารย์เพิ่มนะอาจารย์เพิ่มเอ้ยมาแล้วมา มาแล้วได้จัก
อย่าให้เด้ออาจารย์
ได้ยักตัวแล้ววะยักเตรียมเมื่อผมจะได้มาไอ้น้ำกันของได้มาตอมเล้านี่แหละ บ่ได้
แต้มที่สิบสามครับ
แต้มที่ที่สามท่านนะว่า
อืม
มันบ่ได้มา
น่าจะสองกลุ่มละมั้ง
สองกุกเลย เสียง น้อยๆนี่ลงกินอยู่นี่พี่น้องอาจารย์แหม่มเลยใส่นี่เลย
อืม จัดมาเลย
ไม้หมอคักแต่ว่างายแห่งหลายสำหรับหมูมัก นก กระโดดนี่มึงเอ้ย โดดไป
มวนปุ๊บเนาะ
เจ้าเพิ่มโซ่ครับ จัดแล้วแต้มที่สิบสาม แต้มเฉลยรวมเนี่ย แต้มแรกในวันอาทิตย์วันนี้ครับ ผมบ่ทันได้หยังดอกพี่น้องพุ่นอยู่พุ่น เอ็มเราอย่างไม่เห็นว่าอาจารย์แหม่มมาเลย เจ้าดีไปแกล้งลูกให้เมียแล้วเนี่ย เออ
ได้ไหม เอฟซี ไอ้นก
เออ
เอากว่า
อ๋อบวบ
เอาไปต้มมาม่า
ขอบคุณครับ
ตัดเมื่อวานเย็น
ขอบคุณครับขอบคุณนี่มาต่อนกยายให้ บักบวบครับ
เออ
ขอบคุณครับ
นี่กำลังอร่อยเลย
เอายายผมไม่มีอะไรเอาขนมไปกิน
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
เออ
เอา
เอ๊ะหนูนาซื้ออะไรมาให้แล้วเด็กสวนผัก
โอ้ครับผม
เอาเด้อพวกหนูทำงาน
นี่ครับเจ้าอ่าง เจ้าอ่าง
ไม่มีกิน
เจ้าอ่าง
หิวหิว
อ่างเพิ่มโชค
อ่างเพิ่มโชคครับ มียังดีป่ะ สองกุ๊กครับเสียงเล็ก มีอยู่ตัวเดียวข้อล่ออะไรลงกินนี่
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรดี
เอาลูกอ่ะ
เอารอต่อไปครับพี่น้องคุณ ที่ขึ้นไม่พูดแล้วอาจารย์ใหญ่ขึ้นไปก่อนแล้ว รอชมต่อไปครับ ตัวนี้นี่ มากับอาจารย์ทุนครับโอ้น่ะ เอ๊บเอ๊บน่ะผู้คนได้อะ แต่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 ตึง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  ครับเจอนกดีครับอาจารย์แม่ว่ามีนกหนุนอ้างมันพี่น้อง
พอดีครับ
พอดีครับแจ็คสีใดไม่ได้ดอก พอถึงสามกุ๊กมาทันมือเนี่ยอาจารย์ทุนกับว่าสามกุ๊กว่าท่านว่า
โอ้เต็มเปี้ยแล้ว
เออเต็มเปี้ยพุ่นน่ะ เออ
ไอ้ฮักกลับไปเบิ้งกลับไปนี่ มันบ่เข้าไปเบิ่งเลยเนาะ
เออ
แม่นบ่ลูก
กูลากแม่งงาดำมันเล่นได้ด้วย
เขามือหล่นปะ
พร้อมนะบ่เขาพร้อมเนาะ
เอา
โอ้ยแต่ได้มาคนได้ต่อทีเดียวอาจารย์ใช้งานไปมันเนาะ
เห็นปะ
เป็นนักอาจารย์แบบนั้นอาจารย์แบบ ไปรอเที่ยงมาได้สี่แต้มละ อาจารย์ใช้บ่ไหวว่านกบินข้ามมาติดบักงาดำเบิด
จก
เสาเดียวสองตัวแล้วอยู่
จกเงินให้เลย
เออที่ให้พันหนึ่งว่าโอ้ไม่เอา
โอ้ระดับนี้เงินพันมันไปดิ
โอ้เห็นมันมีสี่แต้มเนาะ มันเครียดมันเครียดแห้งนะบินข้ามหัวไปเนาะมีเหยียบงาดำใส่เนาะ อ้าวเสานั่นได้สองตัว ใส่สาย
ผู้ว่าแหละ
เมื่อยเนาะ
ความเพิ่นไป
มันบ่เบียร์ตอนไหนเบียร์เบียร์ตอนแห้งเลย ปัญหาน่ะเบียร์กินเหล้าตอนนั้นมันมวนยุ่นเนี่ย
เออไผๆเขาก็เบื่อตอนนั้นล่ะกูบ่กินนี่ผู้หลาผู้จื้อ
โอ้ยบุจีดอกบานนี่เมื่อยครับเมื่อยแล้วคนว่า
เออ อ่อนแรงว่าแต่ว่าคือชมเขียวเทวัดนี้
มาแล้วมา บ่
คำพัดหยิบบางกล่องเขากำลังทายมิวสิกอยู่ เออหนังอยู่ซื่อน่ะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ มันจะโบก
อ๋อกาแฟดำมา
กาแฟดำบ้า
กินยัง
ใส่นมเยอะๆ
เขย่าเนี่ยอาจารย์เนี่ยกินนมกับเขย่ากินนมกับบีบได้ไหมเนาะ
บ่ได้ดิเออบ่เคยกินนมซะแล้วบ่เคยพอนม แป๊บหึ นั่น โอ้ โอ้ตกใจเบิดยังยันเทศลุยใส่มืออยู่ โอ้ย
เขาก็พอกินไร
มา เอกพอนี่เตรียมแก้ว
ไปแล้ว
ของผมว่าละของผมว่าได้
พอเรา
เอาครับพี่น้องต่อนกกินข้าวเที่ยงครับพี่น้องใช้นกทิมไว้ครับไปไปเก็บนกกินข้าวกินข้าวเที่ยงกันครับ ใช้เนี่ยครับพี่น้องต้นบักขี้เหล็กนี่แหละ เอาใส่
เดี๋ยวงวดหน้าเขาพัฒนาทางหมอจังน้อย
สาม เป็นปีแล้วหมอยังอยู่สมีคือเก่า
เออบ่ต้องใจพักเลยวะ
บ่จังใส่จานมันมีถ้วยน้อยอีกถ้วยหนึงอยู่ ใส่บวมเข้าไปอีกหน่อยสักสองอัน
โอ้โห เออ
นี่
บอกนั่นต้ม
นี่ยังกับพึกชัยพึกชัย เขาเป็นพิธีเพิ่นไทยฮูก
เอากันเล่นดิ
ต้มเงาบ่
อืม ไปเด็กเฟกมา
เป็นไงอ่ะ
ถือถ้วยไว้พร้อม
หายใจแห้งกับบ่ได้
เป็นเด้
ได้รับผิดชอบเองอะ ขวมปุ๊บเนี่ยเต็มเต็มเลยว่ะ
โคมนี่ก็เจ็บนกเมียบ้านนั่นเหรอหากินเขาบ้านด้วย ทีเลยทีเลย นั่นละนั่นละ อือ นั่นละเอ้ย บักที่หนึ่ง บักที่สองเป็นหมอ นะครับพี่น้อง กินข้าวครับพี่น้องกินข้าว สี่คนครับมื้อนี้
ที่เล่า
มื้อนี้ เชฟ อาจารย์แหม่มมื้อนี้อาจารย์ต้อมเราเป็นกองเชียร์
อืม
จะแม่นต้องคนนี้
กับบรรยากาศ
เออจันต้อมต้องคนนี้
คนเนี้ย
นกกระทานาครับนกกระทา
ครับ
อืมหากินไม่เป็น
นกกระทาครับนกกระทานกกระทา
อืม
นกกระทานก นกเจ้า
ทานกกระทา
บรรยากาศครับ นกกระทาท่านว่า หืมโอ้ยบ่บ่แซ่บก็ว่าแซ่บตัว
ไอ้อยู่หันละมูอิ่มนะ
เอาเลยเอาเลยผมกินเทียบ
อืมวันกินมันห่อนเย็นก่อน
แห้งเราไม่กินเลย
นี่แม่
มาลงมาเนี่ย
เบิ่งนี่เนี่ย
มาจานนี่
มาละมาจานสายคล้องนี่เนี่ยเบิ่งในใส่เบิ่งเนี่ย โอ้ตายตาย
รู้ถึงไหนเอ่ยถึงนั่น
เป็นผู้ใหญ่ในได้พี่น้องเนี่ย
เอามาไปแล้ว
นี่
ใช่ไหม
ผู้เพิ่นหมันไม้สามกุกครับจักสิได้บ่ได้ดอกจักสิแม่นบ่แม่น อาจารย์ทุนกับอาจารย์แหม่มมาท่านว่า เฮ้ยอาจารย์จำหัวมันคืออยู่วะ เก็บไปก่อนนิดเดียวเนี่ย
เลี้ยวๆอ่ะ
เออหัวเลี้ยวๆเลย มาเถียงกับนกผมอยู่ครับแต่บ่บ่นั่นดีดไปหานกอาจารย์ต้อม ดีดออกจากเพชรมงคลไป เบิ้งครับ เบิ้งน้ำกัน ว่าหัวคือเด้อาจารย์ หัวคือดิหัวคือดิ
ทรงคืออยู่
เออ
ก็บ่แน่แล้ว
ต้องเลี้ยงเบิ่งแล้วเจ้า
กงว่างบ่อาจารย์ต้อมเจ้าอ่ะ
เออ เอาบ่ล่ะ
เออบ่เอาอาจารย์ทุนเอาดิเด้
เอาบ่ล่ะ
สั่งไว้ก่อน
เออเออเออลองกันแล้ว ตามกูมวนทีนี้ หาง
โอ้ยเสียงมันเป๊ะเด้
แต่ว่า เบิ่งหัวก็ว่าออกได้ดิหัวหนุกๆยังไงไหม
แหละ
อาจารย์โบ
เสียนเสียน
อาจารย์
โอ้
เป็นเสียนนะเป็นเสียนเป็นอาจารย์
ไป สามกุกแจ็คตัวเด้
เอ๊ะ
วิจารณ์นี่
เสาเสา
วิจารณ์โบได้ไปก็บ่ได้สามกุกแจ็คตัวอาจจะวิจารณ์ไม่เป็นละ
วิจารณ์ว่ามันหลิวแน่สองกุกแน่ว่าซั่น
โอ้ยสองกุกบ่ไงก็มู
เอาเอาเอา ยังไง
โอ้
หางเก็บดีเลย
โอ้ยหามึงเอ้ยตัดขาทิ้งซะเนาะ เอาอีกเอาอีก
ไอ้เหี้ยลูก
มันคู่อย่างนี้
นกพิการเอาไปหาหมอได้นี่ไปพาลำคอนใหม่ได้นี่
ปากสั่นเลยเถอะ
นี่ละนกสามกุกอะ
หัวเสียว่า
ก็เป็นสามกุกอีได้คักแต่ว่าเสียงตัวนี้เนี่ยโอ้บักอย่างเด็ดเลยดิ
เสียงมันลุก
แต่ว่าเสียงเรียกบ่ปานใดเลย
เสียงกลมกล่อมก็อย่างจะบ่ได้ยินเสียงเรียกดอกเหมือนว้ายขนาดนั้นจะปวดแขน
มันรู้ว่าเป็นอย่างวะ
นี่มันขึ้นมันโอ้ จริงก็ดีแน่เลย
มีคนยอกก็ยอกเอาเองครับเอา
เอ้าพี่น้องรอชมต่อไปรุ่นให้อาจารย์ตอมรุ่นเบิ่งอีกสักสองอาทิตย์ก็ฮู้จักดอก
โอ้ยผมเป็นเดือนยังบ่ขันอยู่
เอา เกลียวเตี้ยโต
โอ้กกเดียวนี่
อืมไป กุกเดียวไปอาจารย์ทุนกงใจอ๋อ เอาใส่กง เอารอชมรอชมครับต่อไป นี่ครับชวาเสียงใหญ่ครับ อืม อันนี้นกป่านะครับ นู่นนกผมใส่นู่นครับ ไม่ยอมไป รอดูครับจะได้ตัวหรือเปล่าเสียงใหญ่มาก
โอ้มาเอาตัวละบัดนี้ สาวรูดใส่ไงที่หายว่าเป็นทางเลยบัดนี้ รูปรั้วไปเลยงามไหม มึงมีมีใส่เรามึงหัน ใส่เรามึงหัน
รุ่นไม้อ้างครับไม้อ้าง อ้างตลอด อาจารย์ตอมว่า นั่งอยู่หันละนั่งอยู่หันละ จะตีงดูนกมันนี่เห็นปะ ไม้อ้างตลอดครับพี่น้องนี่ชวากับเสียงดีเสียงตัว อืมครับชวา ต้นแห่ง อืม ดูหันละ แม่มเอาใส่กันไปทางคุณก็ได้ เอา
แยกร่างอ้างแล้ว
เราฟังอย่างเดียว
เดี๋ยวรอฟังอย่างเดียวมันบ่บ่รอเอามันบ่
เออ มาอยู่ตัวใดนะ มันสิเข้าตัวใดซั่นล่ะ
ไปไหนไปไหนมันอยู่ทางไหนเนี่ยบักอ้าง
นกเจ้าบ่ใช่แม่นตัวนี้เออ มันเหียกแบบนี้แหละ เออเหียกล่างๆสิแหละ แม่นเขาคือตัวบัด
เข้าสู่ตัว
ใช่ อย่าง
เนาะกลัวกว่าเลย
จากตัวใดเป็นตัวใด
มันคุยวะ ฮะ เนี่ยก็ละเนี่ยก็ละ นี่นี่ปากกลางอ่ะ แม่นเลยนี่ นี่
เสียงง่ายๆนี่
บักนี่นี่
อืม
ใส่ตัวละกู
อยู่หันระยะตีงว่านกมันเห็นวะ
เอ๊ะ
โอ้ที่ออกกันนะ
โอ้ยบักไก่เป็นบอก
โอ้ก็เบิ่งในยาง ไม่ใช่อีกบัดนี้ไม่ใช่อีก
อย่าออกไป
ออกกระวนกระวายเลยพี่น้องเอ้ย กู
บักนี่ละรถบักนี่ละเสียงมันน่ะ
กูเสียวอ้าง เปิดถุงไว้ทานเลย
ถ้าถุงก็เปิดไปเลย
ไปขอดมาเลยตอนนกเราเปิดถุงไว้เด้
โอ้ยมาใส่หนีมันเนาะเขาจะว่า
ปั๊บระบาดนี่
อืม
แม่ง จะไปไหนรอด
เป็นให้รอด ผู้เปิดถุงทาแล้ว
เอาของต้นนี้ไปเลย
ดูไปอีกแล้วไปอีกแล้วจันไปอีกแล้ว ไกลอีกแล้ว
เขาไฟ
อืมขอไฟบ่หันน่ะ ลงจำหันน่ะ
ไม่ใช่กับไฟไปเลย
ไปทาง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 ไหน ปุ่นไปแล้ว คลิปนี้ก็ สรุปทริปนะครับผมทริปนี้ผมกับแห้วครับผม อาจารย์แหม่มก็ได้ตัวหนึ่ง อาจารย์ต้อมก็ได้ตัวหนึ่งครับอาจารย์พุ้นก็แห้วครับครับผม มาเจอหมายอ้างหมายสุดท้ายครับโอ้มาเดี๋ยวให้พากันรัดเอาให้ได้บ่ได้ครับเอ้า คลิปนี้จังไดก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทับนี้นะครับผมผมนกเขาใหญ่สายคล้องกับทีมงาน สวัสดีครับขอบคุณครับผม